สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับประจำวันศุกร์ที่ 22 นะครับส่งท้ายเนาะพรุ่งนี้ขอหยุด 1 วันนะครับ ฮานอยพิเศษเมื่อวานยังเดินไม่ดีครับยังเดินไม่ดีอยู่ ที่เดินดีอยู่ตอนนี้คือฮานอยปกติครับหรือฮานอยอะไรไม่รู้นะไปดูเอาเอง <laughs> ครับแต่มีฮานอยที่เดินดีอยู่ฮานอยหนึ่งเนาะก็ลุ้นกันต่อครับในเมื่อยังไม่เดินก็ตามไปเบาๆก่อนแล้วกันนะครับมาส่งท้ายกันครับเจอไอทีวันอาทิตย์ครับผมฮานอยพิเศษเมื่อวาน 27072 ที่คุยกันว่าคือ 6776 เดินอยู่ครับสรุปแล้วตอนนี้ 7 เดินมาแทน 6 แล้ว โอเคครับในเมื่อมันเดิน 7 จับ 7 ครับวันนี้ครับ 7 ครับผม เนาะ ชอบจัดครับวิ่งรูด7นะครับวิ่งรูด7 27ครับมาแล้วมาอีกได้นะครับ67ครับ87ครับใครชอบแนวทางนี้ถ้าไม่อยากพลาดนะครับกดติดตามกด Subscribe ไว้ครับแล้วก็มีโฆษณาดูให้ด้วยครับเป็นการ สนับสนุนง่ายๆครับแค่ไม่กดข้ามโฆษณานะครับ97ครับ28ครับ29ครับโอเค ร้อยมัด2ครับ ครับประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับโอ้โหมันออกมันตาม2772นี่มา3รอบใน2รอบเลย ไม่รู้ว่าผมไม่สนใจผมไม่หลบอะผมว่า7เนี่ยไม่7ก็6ยังมาอยู่วันนี้ผมว่าไม่7ก็6เดี๋ยวแป๊บ29เท่ากับแป๊บนึงครับ29เท่ากับ26นะอย่าลืมนะอันไหนกระดกได้กระดกให้มันด้วยนะครับ นะ29 26ตัวเดียวกันครับเนาะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันที่ฮานอยปกติครับเมื่อวานฮานอยปกติยังเจาะต่อนะครับก็เด่นมาทั้งคู่นะครับทั้ง8ทั้ง4ลุ้นกันต่อค่ำคืนนี้ครับ ในค่ำคืน หัวค่ำครับ <laughs>